คำใหญ่ๆ ส้มจะทำป่นปลาทูนะคะ โดยที่ส้มนำปลาทูนะคะ แล้วก็เป็นพริกหยวกค่ะ หอมแดงนะคะ ไปเผามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะมาแกะลงครกของเรานะคะ โดยที่เราจะเอาส่วนที่ดำๆออกนะคะ ลอกออกแบบนี้ค่ะ ลอกออกให้หมดเลย ก็จะได้พริกหยวกนิ่มๆ หอมๆนะคะ ใส่ครกไว้ค่ะ พริกหยวกล้วนๆเลยนะคะ ส้มจะใส่เยอะๆเลยนะคะ ไม่ชอบเผ็ดก็ลดลงได้ค่ะ ถ้าชอบเผ็ดมากกลัวมันไม่เผ็ดนะคะ ก็เอาพริกแดงใส่ด้วยได้ค่ะ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันหยุดนะคะ วันเด็กด้วยค่ะ สุขสันต์วันเด็กนะคะ หลายๆท่านก็พาลูกพาหลานไปงานวันเด็กใช่ไหมคะ ขอให้มีความสุขค่ะ วันหยุดมีเวลาก็ทำกับข้าวกินเองนะคะ ส้มนึ่งข้าวด้วยนะคะ วันนี้ นึ่งข้าวเหนียวค่ะ เพราะว่าส้มแม่ส้มเอาข้าวเหนียวให้นะคะ นึ่งนึ่งนิดเดียวค่ะ ทำกับข้าวกินเองนะคะ อร่อยดีได้มีกิจกรรมให้ตัวเองด้วยค่ะ หอมแดงเผาหอมมากค่ะ หอมมากๆเลย เอาดำๆออก แล้วก็แกะเนื้อปลาทูใส่ลงไปค่ะ จะแกะเนื้อปลาทูใส่ลงไปนะคะ ปลาทูตัวนี้มีความมันมากเลยค่ะ เวลาเอาไปปิ้งใช่ไหมคะ น้ำมันเขาก็จะหยดลงไปค่ะ แบบเนื้อปลาทูมันมาก เอาแต่เนื้อใส่นะคะ แกะเนื้อปลาทูใส่ลงไปค่ะ ใช้หนึ่งตัวพอนะคะ เพราะว่าเพราะว่าเราทำเป็น น้ำพริกนะคะทำเป็น ป่นนะคะ ก็ไม่ต้องเอาเยอะ ส้มซื้อมาสองตัวสี่สิบบาทนะคะ เขาแม่ค้าบอกว่าเป็นปลาทูอย่างดี ไม่รู้ว่าอย่างดียังไงนะคะ ทูอย่างดี ก็คงดีหมดนะคะแล้วแต่ความชอบของคนนะคะ อยู่ที่รสนิยมใช่ไหมคะ ดีไม่ดีอยู่ที่รสนิยมใช่ไหมคะ ชอบก็บอกว่าดีใช่ไหมคะ ไม่ชอบก็บอกว่าไม่ดี เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะตำค่ะ ตำให้พริกกับหอมของเรานะคะ แหลกดีเข้ากันดีกับเนื้อปลาทูค่ะ ส้มจะไม่เอาละเอียดมากนะคะ ส้มจะเอาแบบหยาบๆหน่อยนะคะ จากนั้นปรุงรสชาติค่ะ น้ำปลา ชิมดูก่อนนะคะใส่นิดเดียวไปก่อนนะคะเพราะว่าบางทีปลาทูบางเจ้าก็จะมีความเค็ม เช็คหน่อย น้ำปลาร้า นิดนิดหน่อยหน่อย ขาดไม่ได้ ผงปรุงรส ผงนัว ผงชูรสแล้วแต่จะเรียกค่ะ เอานิดหน่อยนะคะ มะนาว บางคนก็ไม่ใส่นะคะเพราะว่าไม่ชอบแต่ว่าส้มจะใส่ไปนิดนึง ตามอีกค่ะ ต้นหอม ตำให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ป่นปลาทูค่ะ คำใหญ่ๆ ข้าวเหนียวส้มนึ่งเองค่ะ ร้อนๆเลย